พี่มนบอกว่าเมื่อวานเอาหนังสือสวดมนต์ของอาจารย์ไปถวายหลวงพ่อเพชรศิษย์หลวงปู่สวง
โอ
ที่ศรีสะเกษ
้ สาธุครับ
1 ห่อก็คือ10เล่มนะคะ
ครับ
ท่านบอกว่าสาธุท่านรอมานานแล้วค่ะอาจารย์อยากได้
โอ้โหขนลุกเลยขนลุกเลยนะ
ค่ะ พี่มนก็ได้ไปประมาณเกือบไม่ถึง200มั้ง
โอ้ยสาธุ
ตอนแรกจะให้ไปถึง500เลยพอดีมันเต็มรถเนาะ
สาธุ สาธุสาธุพี่มนต์
ก็บอกว่าท่านอยู่ที่วัดป่าพานเพชรค่ะอาจารย์
สาธุครับ
คุณที่รัตน์นะคะก็ส่งวันเดือนปีเกิดมาคุณ
อืมอืม
ปาริดาส่งวันเดือนปีเกิดมานะคะ
อืม
คุณณัชชา
อืม
สวัสดีค่ะทั้ง3ท่านนะคะก็ส่งวันเดือนปีเกิดมาแล้วก็ถามนะคะถามเรื่องดวงเนาะ
อืม อืม
อันนี้คุณณัชชาบอกว่ารอสามีเลยอาจจะเป็นรอราศีไหม
อืม
ราศีอ๋อราศีสามีเลย
รอคู่ไง
อ๋อ
รอมีคู่
ราศีสามีเลยก็คือราศีแฟน
ใช่ไหม เอาเลย
ของสามี
เขาไง
อ๋อ
ครับ
อันนี้ก็พี่มนต์ก็ส่งวันเดือนปีเกิดมาเดี๋ยว
เออ
ค่อยๆไล่เนาะ
อืม
น้องต้นเทอร์โบ อาจารย์พี่หน่อยสวัสดีพี่แบงค์สวัสดีครับ คุณราชินีพระจันทร์มาแล้ว คุณวีราลัคนามีเหนื่อยมากค่ะอาจารย์เดี๋ยวเราเขาอ่านจบแล้วอาจารย์ค่อยคุยต่อ
อืม อะไรพี่บิดาลัคนามีนเหรอ
วีรา
อ๋อ
คนใหม่
อ๋ออีกท่านหนึ่งพี่วีดานั่นธนูนะผมจำได้
ค่ะ คุณสะอาดนะคะก็ส่งราศีเอาทุกคนเข้าใจผิดจริงๆนะเนี่ย
อืม เออ
วันนี้คือราศีคือเดือนเกิดของท่าน แต่ถ้าลัคนาคือการผูกลัคนาโดยใช้เวลาเกิด
เออ เออ
วันนี้อาจารย์จะเช็คให้เฉพาะคนที่เป็นลัคนา
ลัคนาเลยมันจะแม่นยำกว่า
ลัคนาไม่เกี่ยวราศีนะคะ
มันจะแม่นยำกว่าราศีจะส่งผลประมาณสัก 20% เองนะ คือถ้าท่านใช้เดือนเกิดอย่างเดียวเนี่ยคำว่าราศีสมมติท่านเกิดระหว่าง 15 พฤษภาถึง 16 มิถุนาแล้วท่านบอกเนี่ยราศีพฤษภอย่างเงี้ยนะ15 พฤษภาถึง16 มิถุนาอย่างเงี้ยพอบอกเป็นราศีพฤษภมันส่งกำลังแค่ 20% แต่ถ้าลัคนาเนี่ยมันจะส่งกำลังไปถึงเนี่ย 80-90% นะมันจะมีความแม่นยำกว่า
หน่อยเข้าใจนะว่าทำไมทุกคนถึงคิดว่าเป็นราศีจริงๆเพราะว่า
ต้องดูลัคนานะ
ทั่วไปนะคะเขาจะลงให้เฉพาะราศีไม่มีใครมาเช็คดวงชะตาให้เป็นแบบลัคนาเพราะว่าถ้าเช็คลัคนาคือมันต้องมีค่าใช้จ่ายไงถ้าเกิดจะดูลึกอย่างนั้นเขาก็จะเก็บตังค์ท่านนะคะแต่ว่าของอาจารย์
เพราะ เขาจะเก็บตังค์ แต่ของผมดูฟรีไม่รู้มีใครด่าหรือเปล่า
นี่คือเช็คให้ฟร
เช็คฟีรี
ดูลัคนาให้ฟรีแล้วก็แถมดูดวงอย่างนี้ลึกด้วยนะ
ก็อย่าด่าผมเลยนะก็เราก็ อาจจะครูบาอาจารย์ท่านให้ทำแบบนี้เนาะผมก็ต้องทำตามครูไม่งั้นเดี๋ยวผมจะโดนทำโทษนะ
ค่ะ
ครับ
ท่านใดที่ส่งราศีมานะคะ ผูกใหม่เลยตอนนี้ยังทัน นะก็คือส่งมานะคะ
ส่งมาเดี๋ยวผูกให้
ส่งมานะคะวันที่เกิดไม่เอาวันจันทร์วันอังคารไม่เอานะคะขอเป็นวันที่1ถึงวันที่30แบบนี้นะคะแล้ว
ครับ
อ้าว
ก็เดือนเกิดก็คือมกราถึงธันวา แล้วก็ปีพศคือ2510
อ่า
20 30อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เวลาเกิดไม่เอา10โมงถึงเที่ยงอย่างนั้นไม่เอานะคะขอให้เอาเวลาเจาะจงมาเลยถ้า9โมงก็คือ9โมง10โมงก็10โมงนะคะเพราะว่าอย่างนั้นถ้าเกิดส่งมาผิด ผูกลัคนาก็ผิดนะคะเพราะว่า1ลัคนาเนี่ยถ้าเกิดมันห่างกันครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งลัคนามันก็เคลื่อนแล้วนะคะส่วนมากจะส่งวันเดือนปีเกิดมานะคะ
ครับ คุณแคตตี้บอกว่าเคยเช็คลัคนาค่ะบางตำราก็บอกสิงห์บางตำราก็บอกกันค่ะเป็นคนสองภพ
ไม่ใช่เขาอาจจะส่งเวลาก้ำกึ่งก้ำกึ่ง
ท่านก็ยึดดูยึดว่าดูฟังแล้วตอนฟังกันแล้วมันดีไหมหรือฟังสิงมันดีกว่า ยึดอันที่ดีกว่า ยึดอันที่ดีกว่าดีไหมล่ะเอามันจะได้จิตใจสบายพองโต
ครับ
มันยึดอันที่ดีกว่า คือท่านไม่ต้องห่วงอะแรงครูจะช่วย เคยไหมว่าผูกลัคนาผิดแต่ดูดวงถูกอย่างนี้เลยนะนี่คือแรงครูล้วนๆเลยนะ คือลัคนาผิดแต่ทายถูกอ่ะ อันนี้คือครูไงครูประสิทธิ นะ ผมนะเห็นเหตุการณ์นี้2 รอบแล้ว เขาไม่รู้ลัคนา ถามว่าเดือนปีเกิดก็ไม่รู้อะไรเลย ผมเลยไม่รู้จะทำยังไงเขาจ่ายตังค์แล้ว อธิษฐานจิตถึงครูเลยเอาเลยครูผมจะส่องเขาแล้ว ไม่ต้องดูแล้วดวงดาวเนี่ย จัดไปเลยผมเรียงพวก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 ถูกหมดเลยอะไรอย่างนี้อันนี้คือใช้แรงครูฉะนั้นท่านถ้าไม่รู้เวลาลัคนามันมี2ภพใช่ไหมท่านก็ยึดอันที่ดีแค่นั้นแหละ
ครับ
นะ
YouTube มีอะไรบ้างครับ
YouTube ก็จะมีส่งเฉพาะวันเดือนปีเกิดมานะคะ
โอ้โหแล้วจะดูทันไหมเนี่ย
เยอะอยู่นะคะ
คุณแคตตี้นี่คือราชินีพระจันทร์หรือเปล่าครับส่งมาสองที่เลยทาง
เอาเลย
YouTube ก็มี
เอาคุณราชินีพระทันเป็นแคตตี้เหรอ เอาฝากวันเกิดไว้ Facebook ค่ะน้องแบงค์จดไหมน้องแบงค์ไม่ได้จดครับ
ใช่ครับ
ยังไม่ได้จดนะแต่ว่าเราจะใช้ย้อนคอมเมนต์มันจะได้ตรงเป๊ะๆเลยนะคะ
คุณจูนจูนบอกว่าขอให้ดีขึ้นบ้างค่ะคืออย่างนี้คุณจูนจูน ได้หนังสือธรรมะธรรมนิมิตหรือยัง สีเลนะโภคสัมปทานะคือถ้าเราต้องการมีโภคทรัพย์ต้องการให้ชีวิตเปลี่ยน ท่านต้องมีศีล ผมบอกไว้อย่างนี้เลย นะถ้าท่านมาชมรายการผมติดตามผมอยู่นะผมจะเน้นวิธีแก้จากตัวท่านนี่แหละนะไม่มีใครจะแก้ให้ท่านได้กระทำกรรมสิ่งใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น ถ้าท่านเดินตามผมคือการเดินตามรอยพระพุทธเจ้านะครับ นะแล้วท่านแก้ด้วยตัวท่านเองได้ง่ายๆถ้าอยากให้ชีวิตดีขึ้นใครฟังแล้วไม่ดีอ่ะอยากให้ชีวิตดีขึ้น ท่านต้อง ยึดถือยึดมั่นในศีล ศีลห้าบริสุทธิ์แล้วทำศีลแปดเดือนละอย่างน้อย9 วัน แล้วท่านจะดีขึ้น
ยังมีคนหนึ่งนะบอกว่าตอนนี้คือค้าขายไม่ค่อยดีเลยถามหน่อยมาส่วนตัวนะค้าขายไม่ค่อยดีเลยอ่ะแต่ก่อนก็คือจะแค่ ห้อยพระเขาบอกว่าใช้ห้อยพระอะไรดี
ไม่พอ
เขาขายไม่ดีเลย
ไม่พอหรอกนะ
หน่อยก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วแต่ก่อนมีใครแนะนำเขาบอกมีพระท่านหนึ่งแนะนำให้เขาถือศีลห้าเขาบอกว่าเขาไม่มีเวลาถือศีลห้าเลย
ไหนเฮ้ยไม่มีเวลาได้ไงมันใช้ชีวิตประจำวันมันต้องใช้เวลาอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าหนึ่งเวลาเขาที่ไปหาลูกค้ามันต้องใช้คำพูดโน้มน้าวอาจจะมีโกหกเขาบอกว่าเขาไม่ได้
เฮ้ยก็อย่าโกหกดิมันพูดจริงๆดิ
หน่อยก็เลยบอกว่าหนึ่ง สิ่งที่เราแนะนำไปคุณทำไม่ได้แล้วจะให้เราช่วยยังไง สองเราให้สวดมนต์คุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาแล้วจะให้เราช่วยอย่างไร
คือในหนังสือธรรมนิมิตผมก็ได้อธิบายไว้นะว่าพลังพุทธาคมเนี่ยจะเกิดขึ้นจากอะไร นะ คือถ้าท่านมีศีลมีสมาธิ
ค่ะใช่
นะ มีปัญญา ปัญญาต้องรู้ว่าอภิญญาเนี่ยมันเกิดได้ยังไงนี่คือปัญญาการรู้แจ้งนะเป็นอภิญญาญาณเกิดขึ้นศีลสมาธิปัญญาพอมันเกิดขึ้น ท่านจะรู้วิธีใช้ วัตถุมงคลเหล่านั้นให้เกิดฤทธิ์ แต่ถ้าข้อแรกไม่ผ่านศีลไม่มี ปักเลยจบเลย สัมมาสมาธิไม่เกิด ปัญญาไม่มา ท่านก็ใช้อภิญญาใช้ฤทธิ์ใช้คุณวิเศษใช้พลังพุทธาคมไม่ได้แค่นั้น
ใช่เหมือนกับเขาแบบอยากได้อย่างเดียวแต่ไม่ปฏิบัติมันต้องเขาเรียกว่ามีข้อแลกเปลี่ยนดีกว่านะ
มันจะไม่เกิด
คุณคิตตี้บอกว่าอยากได้หนังสือธรรมนิมิตค่ะ
เหมือน
แต่ทางไลน์บอกว่าหมดแล้ว
หมดแล้วนะคะ
อ้าวยังไม่ได้อีกเหรอ
ครับ
เราแจ้งไปเป็นเดือนแล้วนะ
ต้องรอชุดใหม่กำลังจะพิมพ์กำลังจะพิมพ์กำลังต่อเนี่ยแอบบอกผ่านไลฟ์เลยนะพี่จันลดให้เยอะๆหน่อยนะ
คือแบบหมดเลย
<laughs> แอบต่อราคาตรงนี้เลย <laughs> เพราะว่าโอ้โห ตอนเล่มแรกจัดพิมพ์เนี่ยนะเล่มใหญ่อย่างเงี้ย 5,000 เล่มเล่มละ45 บาท นะ แล้วก็ต่อราคากันลงมาได้เหลือ เท่าไหร่นะ31 บาท พอครั้งนี้บอกจะพิมพ์เพิ่ม 1,000 เล่มก่อน80 กว่าบาทโอ้โห80 กว่าบาทเลยเหรออะไรเงี้ยเลยขอพี่เขาช่วยคุยหน่อยนะมันสูงนะไม่งั้นมันต้องใช้เงินเยอะนะ แล้วก็มีพิมพ์ภาพหลวงปู่ด้วยช่วงนี้เลยต้องใช้เงินเยอะนะ
คุณพาฝันบอกว่าลัคนาพิจิกทำอะไรรวยใช้หนี้คะ ขายบ้านได้ไหมคะเดือนไหนคะ ยังไม่ถึงฮะใกล้ถึง
กำลังจะถึง
ครับผม
รอก่อนนะคะ
พิจิกพอดีไหนขออมลูกอมมันหนึ่ง
มัน ก็ต้องดูดาวในดวงชะตาด้วยนะ
มันต้องดูดาวในดวงชะตาอันนี้
อันนี้มันเป็น
ครับ
ภาพ
ภาพ
เป็น
รวม
รวม
ภาพรวม
ผมมา2 เม็ดเลยแล้ว
วางไว้นี่ก่อนวางไว้นี่ก่อน
นะ
ให้แบงค์มึงก็ได้
แบงค์เอาไปมั่ง แบงค์ไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ เอาไปอมสนุกสนุกก่อน
เอาต่อเลยใช่ไหมคะพักก่อนไหม
เนี่ย พักแป๊บหนึ่ง
โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง
พูดแล้วมัน inner เหลือเกิน
ค่ะ
อ่านคอมเมนต์ไปก่อนเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย
มีหลายท่านแบบอยากรู้ลัคนาตัวเองมากเลยนะฮะ
ขออนุญาตนะคะแป๊บนะคะ
เดี๋ยวจะไล่ดูให้
ครับหลังจากนี้เราจะดูลัคนาเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปย้อนดูว่าของเราเป็นยังไงนะครับ
คุณชนาธรบอกว่าผมลัคนาราศีมีนเพื่อนลัคนาสถิตเมษ เขาเป็นคนไม่ค่อยสนใจเรื่องดูดวงสวดมนต์ทำบุญ ถ้าผมสวดมนต์เผื่อเขาทำบุญบริจาคแทนเขาตลอดเวลา ทำบุญลงศพ ทำทาน ผมมักเขียนชื่อเขาไปด้วยสามารถแบบนี้ได้ไหมครับ มันก็ นิดนึง นะคุณชนาธรน่าจะเคยฟังเรื่องเล่าสมมุตินะสมมุติ พี่หน่อย ตบหัวน้องแบงค์หัวอย่างรุนแรง
ครับ
แบงค์ขมำหน้าขมำไปเลยนะ แล้วอาจารย์มาขอโทษแบงค์บอกแบงค์ขอโทษแทนพี่หน่อย แบงค์จะรู้สึกไง
อ้าวก็เป็นคนทำมาเนาะทำไมต้องให้ใครมาขอโทษ
มันยังไม่เคลียร์ แล้วมันก็ยังค้างในใจ แบงก์ก็จะต้องหาวิธีเคลียร์ใจกับพี่หน่อย นะฉะนั้น บุญ และกรรมเนี่ย ใครกระทำกรรมสิ่งใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมนั้น ถ้า อาจารย์มาขอโทษแทนก็จะเปรียบเสมือนคุณชนันทรมาทำบุญแทนอยู่นั่นแหละ
ครับ
มันก็นิดเดียวอ่ะมันนิดนึง แต่เขาไม่ให้อภัย นะเขาก็ยังไม่รู้สึกเคลียร์ แต่ต้องอาจจะต้องขอโทษแทนไป100 ปี แบงค์ถึงจะในเมื่อพี่หน่อยไม่ขอโทษแต่อาจารย์ขอโทษแทนไป100 ปีแล้ว ช่างหัวมันละกันอะไรแต่มันนานหน่อยโอเคไหม มันเป็นเช่นนี้
ทำบุญให้เพื่อนด้วยนะ
ทำบุญให้เพื่อนให้เขาทำเองนะให้เขาทำเอง นะ นะก็พี่ลุงบอกว่าแฟนพี่ลุง ตอนนี้พ่อป่วยตลอดแฟนพี่ลุงกังวลเรื่องสุขภาพพ่อมากลัคนาแฟนพี่ลุงคือลัคนาสถิตตุลนี่ไงตามที่ผมบอกเมื่อกี้ มันจะมีความกังวลคิดถึงคำนึงหาคนในครอบครัว เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ มันต้องอันนั้นมันต้องมาดูในชะตากำเนิดพี่ลุงว่าจะเป็นเช่นไรนะ แต่ผมอย่างที่บอก บางทีความคิดถึงคำนึงหาอย่างเงี้ยแม่ป่วยกลับไปรักษาตัวที่ต่างจังหวัดพ่อป่วยอะไรมันจะเกิดความคิดถึงคำนึงหาคนในครอบครัวขึ้นนะครับ ส่วนจะเกิดผลเช่นไรต้องดูในชะตากำเนิดเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมอย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆนะครับในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงแล้วก็เพจอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมด้วยนะครับเมื่อชมแล้วท่านใดไม่ทราบลัคนาตัวเองท่านสามารถพิมพ์ถามใต้คลิปได้เลยนะครับขอเป็นวันเดือนปีและเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับวันก็เอาเป็นวันที่นะปีเกิดก็เอาเป็นตัวเลขไม่เอาปีนักษัตริย์นะครับแล้วเวลาเกิดถามคุณพ่อคุณแม่มาเป๊ะๆพิมพ์ใต้คลิปเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขามาผูกดวงวางลัคนาให้ฟรีเลยนะครับแล้วก็รบกวนทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาที่มีข่าวสารใดๆเราจะได้แจ้งสื่อถึงกันได้ทันทีนะและผมจะมีลิงก์นะครับ เป็น LINE Square กลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับท่านสามารถกดใต้คลิปได้เลยเพื่อเข้ามาสนทนาการมารับข่าวสารนะครับในเรื่องการปฏิบัติธรรมในเรื่องการสอนธรรมะตอบซักถามอะไรต่างๆแต่ในกลุ่มนั้นจะไม่มีดูดวงนะครับดูดวงเราจะมีเสาร์อาทิตย์นะในรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะก็คือทุกวันศุกร์ 4 โมงถึง 6 โมงทุกวันเสาร์ 10 โมงถึงเที่ยงนะครับมาสนทนามาคุยกันได้วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ